โอเคครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง บี เค ครับวันนี้ผมได้โอกาสมาที่ บาร์สวนสมเด็จเปลี่ยนไปทุกอย่างครับ คือ โดนถูกล้างเอ้ยถูกถูกรื้อไปก็จะเป็นสภาพนี้เดี๋ยวให้ดูว่าบาร์สมเด็จอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปเก่าๆก่อน
Can I break this hold from you? It would mean everything to me if I do. Tired of hearing excuses you're making. Future is set, it is mine for the taking. Spending a lifetime living a life made up. I need to wake up. Holding my breath until you're gone. Anywhere that is far from you. You only wanted me to fail. I'm gonna make it. Oh, I'm this way because of you. Fought every day to overcome, despite you. Wake up. Wake up. Tired of hearing excuses you're making. Future is set, it is mine for the taking. Spending a lifetime living a life made up. I need to wake up.
โอเค เดี๋ยวผมจะดูว่าบาร์นี่มันเป็นยังไง สภาพเป็นยังไง มาเดินดู ทำมัน ให้ดูสภาพ คือเอาตรงนะ มันก็ใหญ่แหละ มันก็เหมาะมือแต่ มันลื่น ดูดิ ต่อให้ มีแป้งก็ไม่ได้เพราะว่ามันลื่น แต่ดีที่ตรง คือผมชอบตรง cam lock นั่นแหละ คือแบบถ้าเอาบาร์ดีๆมาใส่นะ มันก็จะเล่นได้เลย มันไม่ค่อยดี อีกอย่าง ที่มาดูตรงนี้ พี่โจครับพี่โจครับคอยก่อนครับ อ่า ตรงตรงนี้นะมันก็เล่นพื้นฐานได้แหละ แต่มันก็ ถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นิดหน่อย สมมุติว่าเราเล่นไปแล้วเหงื่อเราออกนะ คือ คือมันเล่นคือมันจับเอาตรงนั้นถ้ามันเหงื่อออกมันก็จะไหลอย่างนี้เราเล่นอะไรไม่ค่อยได้หรอกถ้าถามว่าโอเคไหม สำหรับผมมัน คือคืออยากได้บาร์เก่าดีกว่าอ่ะพี่พี่เบลลี่ผมอยากให้พี่เบลลี่ลองเล่นดูว่ามันจะเล่นได้ไหม ผมสำหรับผมนะผมเล่นไม่ได้สำหรับพี่อะลองเล่นดู
เล่น
เดี๋ยว ไม่ไม่ต้องถามนะว่าเล่นได้หรือเล่นไม่ได้เล่นได้ไหม
โคตรแย่
โคตรแย่
เต็มสิบผมให้ติดลบอ่ะ จริง อันตรายมากผมบอกเลย
เอา เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
เต็มสิบให้ ให้หนึ่งครับ
อ่ะเหมาะเหมาะสำหรับพื้นฐานไหม
หมอทำผู้ถ่ายแล้ว
พื้นฐานก็คือแบบเราเล่นอัดเซตอะไรประมาณเนี้ย
ติดลบอ่ะบอกเลย ไม่ได้แกล้งเลยเมื่อกี้
เออ เล่น
ลื่น
ให้เท่าไหร่
วันอาร์มายิ่งลื่นเลย
ให้หนึ่งครับ
คุมไม่ได้เลยปกติบาร์เหวี่ยงเนี่ยมันคอบาร์ที่จับเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้
ให้หนึ่ง ใช่
แล้วมันจะเป็นเอ่อเป็นเหล็กที่ไม่ใช่สแตนเลสสแตนเลสคือไม่เหมาะกับการเล่นแบบนี้ ไม่เหมาะกับการเล่นอะไรเลยเหมาะกับ เอาไว้แบบว่า เวลาคนที่เขาแบบว่ากายภาพบำบัดหรือว่า อะไรแบบนี้ตรงโซนนั้นอ่ะเหมาะมากกว่าอันนี้คือกายภาพบำบัดไม่เหมาะกับออกกำลังกาย
ผมผมว่านะคือเอาตรงนะถ้าคนไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนะแล้วเขามาจับเลยนะยังไงมันก็ลื่น
ใช่ ลื่นมาก
ใช่ใช่ผมว่าถ้าแก้ไขตรงนี้ได้ผมว่ามันโอเคนะครับ
ใช่ถ้าเปลี่ยนเหล็กตรงนี้ได้
เออ
ผมก็จะให้คะแนนขึ้นมาหน่อย
คะแนนมาเลย
แต่ถ้าถ้าเป็นสแตนเลสหมดเลยผมไม่ให้คะแนนให้ติดลบเลย
ใช่ใช่ผมเออ
ถ้าถ้าเอากระดาษทรายมาขูดนี่มันจะเป็นรอยไหม
ไม่มีผล
รอย มันมีผลเพราะว่ามันเป็นเออ
ไม่มีผลเนี่ยเพราะกระดาษทรายมันมันขูดสแตนเลสไม่ได้แล้ว
เออ
ใช่มันไม่ใช่เหล็กนะ
ถ้ามันขูดได้ถ้ามันแบบมันจะมีรอยยึกยัก
ใช่
อ๋อที่มันจะหนึบ
มันก็จะมันมันจะคมมากนะคราวนี้มันจะคมมากนะเออ
ไอ้นี่มันไม่เป็นสนิมอยู่แล้วไงไอ้กระดาษ
อ่าสวนสมเด็จปิดตำนานนะครับบาร์ที่อ่าโดนรื้อไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับตัวก่อนมันจะเป็นสองเสาตรงนี้สองหลุมนี้
ไม่หายหรอก
หายหมดเลย อ่าโจโจลองฟรีสไตล์สักสักได้ไหม
ฟรีตรงฟรีตาย
ลองลองเสี่ยงตายดู
ตรงนี้ขายอยู่ ก่อน
เฮ้ยมันเล่นได้อีกเลยเฮ้ย
ใส่ถังขยะเลย
เออได้แต่แค่ front นี่แหละ front ก็จะตายเอา
อ่ะชิปชิปนี่ชิปชิปเหรอได้อยู่แรงแต่ยังไม่อยากเลย
อย่าไปเลยคนดึงไปแล้ว
ลื่นจริง
เอาปุ๊บมันดัง
ใช่มันลื่นจริงมันลื่นจริงนะ สายชาวานี้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาย ตาย
เฮ้ยมาพูดดิ
เป็นไงบาร์บาร์ชุดใหม่ดีไหม
ฮัลโหล บาบาชุดนี้ดีไหม
ไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ้าวแล้วแล้วเมื่อกี้มึงบอกดี
เดี๋ยวที่แรกบอกว่าดีคือยังไง คือยังไง
ลองดูแล้ว
ลองดูแล้ว
มัน แย่
แย่ที่แรกที่แรกดูว่าสวยๆใช่ไหม
ใช่
ใช่ลองลองเล่นลองเล่นไปลองเล่นไปรู้สึกยังไง
มันลื่น
มันลื่นใช่ไหมเออฝากให้เขามาแก้ไขด้วยนะครับ
เอา ไอเนี่ยตัดทิ้งไปที่หน้าสวน
แต่ <laughs> อ่าสุดท้ายแล้ว ผมสุดท้ายฝากฝากหน่อยฝากถึง อ่าบาร์เก่าๆนะครับ ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนก็ แต่บาร์นี้ผมมองว่า คนสำหรับคนไม่ออกกำลังกายน่ะ มองว่ามันสวยอะเฮ้ยมันมันมันอะไรอะแต่มองว่าสวยแต่ถ้าคนที่ออกกำลังกายแล้วมาเล่น มันไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าอุปกรณ์มันมันลื่นเท่าไหร่มันมันไม่ safe เท่าไหร่นะผมอยากให้แบบ เออ ให้เปลี่ยนคานได้อะผมว่าโอเคละ
นี่สามร้อยสิบยังลำบากเลย
เออ เอาให้คะแนนให้คะแนน
ติดลบครับผมผมติดลบ
ติดลบ โจโจให้คะแนน
ศูนย์ครับศูนย์
ศูนย์ให้คะแนน
อ่าผมว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยอะพี่
ศูนย์จุดหนึ่งโอเคผมผมมองว่าผมก็ยังให้แบบเออถ้ามีการแก้ไขได้ก็เออ
พี่ตายพี่ตาย อย่าลืมพี่ตาย
<laughs> โอเค ฝากมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พี เค สตูดิโอทาง YouTube ทาง Facebook ด้วย ติดตามต่อไปว่าเขาจะมีการแก้ไขให้หรือเปล่า หรือเขาจะปล่อยอย่างนี้ไปเลย แต่ถ้าสำหรับผมพวกผมเล่นไม่ได้เท่าไหร่ ถ้าสำหรับพื้นฐานผมว่า มันก็ไม่ค่อยได้อะโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า